10 สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในจังหวัดพะเยา จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่มีความสวยงามทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากมาย เหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการสัมผัสความสงบและเรียนรู้วิถีชีวิตแบบล้านนา ต่อไปนี้คือ 10 สถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดเมื่อมาเยือนพะเยา 1. กวานพะเยา กวานพะเยา เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือตอนบนและเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพะเยา คำว่ากวาน เป็นภาษาพื้นเมืองหมายถึง บึงหรือหนองน้ำกวานพะเยามีทัศนียภาพที่สวยงามโดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดิน 2. วัดอนาโยธิพยาราม วัดอนาโยธิพยาราม ตั้งอยู่บนดอยบุษราคัม ดอยม่อนคออำเภอเมืองพะเยาเป็นวัดที่สวยงามและเงียบสงบ มีจุดเด่นคือสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างศิลปะแบบไทย จีนและล้านนา มีพระพุทธรูปหลายปางประดิษฐานอยู่ทั่วบริเวณวัด รวมถึงรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ 3. อุทยานแห่งชาติดอยภูนาง อุทยานแห่งชาติดอยภูนาง มีพื้นที่ครอบคลุมในอำเภอเชียงม่วนและอำเภอปง มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายทางชีวภาพ ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของนกยูงไทย นกยูงเขียวซึ่งมีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนักท่องเที่ยวสามารถมาชมความงามของนกยูงที่ลงมาหากินตามธรรมชาติได้ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูนาง 4. วัดศรีคมคำ วัดศรีคมคำ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดพระเจ้าตนหลวง เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยา สร้างขึ้นในสมัยพระยาคำฟั่น เจ้าเมืองพะเยา วัดนี้มีพระพุทธรูปปูนปั้นที่ใหญ่ที่สุดในล้านนาคือ พระเจ้าตนหลวง หรือพระพุทธรูปหลวงพ่อสิริโสนสอ สร้างขึ้นราวปี พุทธศักราช 2034 โดยพระเจ้ายอดเชียงราย เจ้าเมืองเชียงราย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะล้านนาที่มีขนาดใหญ่และงดงามมาก 5. วัดพระธาตุจอมทอง วัดพระธาตุจอมทอง ตั้งอยู่บนยอดเขาในอำเภอเมืองพะเยาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของพะเยาภายในวัดมีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งสร้างขึ้นในสมัยล้านนาตอนปลายวัดนี้เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของกวานพะเยาและตัวเมืองได้อย่างกว้างไกล 6. ภูลังกา ภูลังกา เป็นภูเขาที่อยู่ในวนอุทยานภูลังกา อำเภอปงและอำเภอเชียงคำ มีลักษณะเป็นภูเขาหินปูนสลับซับซ้อน มียอดเขาที่สูงและมีทะเลหมอกที่สวยงามเป็นพิเศษในช่วงฤดูหนาวและฤดูฝน 7. ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่า ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่า ตั้งอยู่ในอำเภอปงเป็นศูนย์ที่พัฒนาตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อส่งเสริมอาชีพและยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเขา ที่นี่มีการปลูกพืชเมืองหนาวนานาชนิด เช่นสตรอเบอรี่ พืชผักและดอกไม้นานาพันธุ์ 8. วัดนันตาราม วัดนันตาราม ตั้งอยู่ในอำเภอเชียงคำเป็นวัดที่สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังโดยสร้างด้วยศิลปะแบบพม่ามีความวิจิตรงดงามมาก โดยเฉพาะลวดลายแกะสลักไม้ที่ประดับประดาอยู่บนเสาและผนัง ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปหินอ่อนศิลปะพม่าประดิษฐานอยู่ 9. วนอุทยานน้ำตกภูซาง วนอุทยานน้ำตกภูซางอยู่ในอำเภอภูซางเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีความพิเศษกว่าที่อื่นคือมี น้ำตกอุ่นหรือน้ำตกภูซาง เป็นน้ำตกที่เกิดจากบ่อน้ำร้อนใต้ดินทำให้น้ำมีอุณหภูมิประมาณ 35-36 องศาเซลเซียส สามารถลงเล่นน้ำได้ตลอดทั้งปี 10. แก่งผาได แก่งผาได ตั้งอยู่ในอำเภอเชียงของเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีลักษณะเป็นแก่งหินริมแม่น้ำโขงในช่วงฤดูแล้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์พฤษภาคมเมื่อน้ำลดระดับลงจะเผยให้เห็นกแก่งหินขนาดใหญ่และหาดทรายที่สวยงาม เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกที่งดงามมาก